สวัสดีครับผมเต้เคนไฟเยอร์ก็ในวันนี้ผมก็มีโค้กกับน้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์นะครับที่จริงไม่ต้องเอาเป็นไฮเตอร์ก็ได้นะที่จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับก็ในวันนี้ผมก็จะเอาน้ำโค้กกับน้ำยาซักผ้าขาวนี้นะฮะมาผสมรวมกันดูนะครับแล้วดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับในอันดับแรกเราก็จะเอาน้ำโค้กนี่นะฮะมาเทใส่ก่อนเลยแล้วกันนะครับว้าวดูนี่สีน้ำโค้กแบบมันสีดำมากเลยนะเดี๋ยวเราเทลงไปเรื่อยๆนะ ดูนี่สิครับจากน้ำโค้กสีดำๆนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราเทน้ำโค้กใส่ไปสักผมคิดว่าสักประมาณนี้น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็จากนั้นก็เอาน้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะว้าวดูนี่สิครับ ดูนี่สิแล้วก็เดี๋ยวผมจับเวลาด้วยเลยแล้วกันนะเรียบร้อยครับ ผ่านมาได้ประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับตอนนี้จากน้ำโค้กสีออกส้มๆนะตอนนี้มันก็เริ่มกลายเป็นสีเหลืองๆแล้วนะฮะแล้วมันก็ใสมากเลยนะครับดูนี่สิ ว้าวผมเอาไม้ลูกชิ้นไปข้างหลังนะมันก็โอ้โหเห็นไม้ลูกชิ้นเลยเนี่ยจากน้ำโค้กสีดำๆนะครับ ผ่านไป2นาทีกว่าๆแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่านี่ครับว้าวดูนี่สิ โอ้มันใสมากๆเลยนะตอนนี้ เกือบจะเหมือนน้ำเปล่าครับแต่มันเป็นสีเหลืองๆอยู่นิดหน่อยนะ ว้าวดูนี่สิใสมากๆเลยครับข้างหลังนั่น โอ้ดูนี่สิครับหลังจาก2นาที30วินะฮะ จากน้ำที่ใสๆครับเริ่มกลายเป็นน้ำขุ่นๆ ทันตาเราเห็นเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นน้ำขุ่นๆแล้วนะครับเอาไม้ไปข้างหลังนะเริ่มไม่เห็นอะไรแล้วครับผ่านมา5นาทีนะครับก็ผมก็ได้สังเกตว่าน้ำมันกลายเป็นสีขาวเลยนะฮะตอนนี้แบบผมไม่เห็นสีเหลืองแล้วนะครับจากน้ำโค้กสีดำๆนะกลายเป็นสีขาวเลยครับตอนนี้ขาวแบบขาวสนิทเลยนะครับก็เท่าที่ผมสังเกตนะครับจากน้ำโค้กสีดำมันก็เริ่มกลายเป็นแบบสีใสๆนะฮะซึ่งแบบผมเอาไม้ไปไว้ข้างหลังก็ยังมองผ่านทะลุนะครับแล้วก็จากพอสีเป็นสีใสๆมันก็เริ่มกลายเป็นสีขุ่นๆออกขาวๆนะจากน้ำโค้กสีดำนะครับกลายเป็นสีขาวเลยนะสุดยอดไปเลยครับก็นี่น้องๆที่เขามาเยี่ยมนะฮะ FC <laughs> โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้จากน้ำโค้กที่มันเป็นสีดำๆนะครับมันกลายเป็นแบบสีขาวขาวสนิทเหมือนน้ำเลยนะโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ